คู่เด่นคู่เดือดค่ำคืนนี้กับจู๊ดดูบอลกลับมาลุยกันต่อกับศึกพรีเมียร์ลีกครับที่คู่นี้เริ่มเตะเวลา 5 ทุ่ม 30 นาทีกับการเปิดบ้านของฟูแล่มครับที่ตอนนี้อันดับยังอยู่กลางตารางกันอยู่แล้วครับน่าเป็นห่วงมากๆและคืนนี้ยังต้องเจอกับปืนใหญ่อาร์เซนอลอีกด้วยนะครับที่ขึ้นจ่าฝูงเป็นที่เรียบร้อยมี 16 แต้มครับออกนำลิเวอร์พูลและสเปอร์อยู่ในตอนนี้แหละครับยาวๆกันไปและค่ำคืนนี้ครับกับการไปเยือนของพวกเขาเปิดสกอร์มาให้1ลูกด้วยกันแต่ค่ำคืนนี้ครับกับการไปเยือนจะบุกชนะฟูแล่มได้หรือไม่และพาเข้าวินได้หรือเปล่าคู่นี้คู่ VIP ของจู๊ดจัดวิเคราะห์ไว้ให้แล้วละครับมารับทัศนะบอลของจู๊ดกันได้เลยที่ JD66 และที่สำคัญครับคู่นี้มีกิจกรรมทายสกอร์ให้ได้ร่วมลุ้นร่วมสนุกกันอีกด้วยครับแค่กดลิงก์ข้างล่างและมาที่ช่องหลักของจู๊ดแล้วครับใน YouTube และพิมพ์สกอร์ทายกันมาเลยละครับมาร่วมสนุกกันใครทายถูกรับรางวัลกับจู๊ดได้เลยละครับทำตามกติกากันเท่านั้นกับจู๊ดดูบอลละครับและยังมีคู่อื่นอีกมากมายละครับให้ได้เข้าวินกันละครับมาลุยไปกับจู๊ดกันได้เลยเสิร์ฟตรงถึงมือทันทีโดยเฉพาะกับ VIP ที่ JD66 ครับแล้วเจอกันเดี๋ยวจู๊ดดูบอลจัดให้